อุ๊ยแพทริเซียแฉสามีเห่อลูกแค่ไหนให้ภาพมันฟ้อง เห่อแค่ไหนให้ภาพมันฟ้องเมื่อว่าที่คุณแม่แพทริเซียกู๊ดโพสต์คลิปลง IG Story @แพทริเซียกู๊ดเป็นภาพคุณพ่อโน้ตวิเศษกำลังโชว์ชุดเด็กน้อยด้วยท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมใส่แคปชั่นว่าไม่เห่อเลย แต่งานนี้ดูจากสีหน้าและอาการแล้วแฟนๆก็สรุปได้ว่าไม่เห่อเท่ากับเห่อและก่อนหน้านี้สาวแพทริเซียก็เพิ่งจะลงรูปอวดหุ่นว่าที่คุณแม่เป็นครั้งแรกในชุดออกกำลังกาย พร้อมระบุว่า Baby Boom First Appearance หรือเผยโฉมหุ่นคุณแม่ครั้งแรก งานนี้เพื่อนฝูงในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม